ก็สวัสดีชาว BadNessGAMER นะฮะ ก็วันนี้ไม่ได้มา stream นะครับ เนื่องจาก stream แล้วเน็ตเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันนะ ก็จริงๆผมกะว่าจะเอาของเนี่ย ลงไปแจกในตอนที่ผม stream แต่เนื่องจากมัน stream ไม่ได้ครับ อืม ผมก็เลยขอทำคลิปมาแจกแล้วกันนะ มันน่าจะง่ายกว่านะครับ ก็อ่ะเรามาดูของที่ผมจะแจกก่อนแล้วกัน นี่ครับ นี่คือของที่ผมจะแจกนะฮะ เป็นสิบรางวัลนะครับ ที่ผมมานับไปแล้วนะฮะ เตรียมไว้แล้วสิบรางวัลนะครับ นั่นก็คือรางวัลที่หนึ่งครับ จะเป็นหมวก นะ หมวกกันน็อก รางวัลที่สองครับ เป็นกีตาร์ รางวัลที่สามครับ จะเป็น หน้าหน้าไม้ Airport Legend นะครับ ปืนพก Airport Legend แล้วก็คาตานะ Airport Legend นะฮะ ตัวรางวัลต่อไปนะครับ จะเป็น เอ เค เจ็ดสี่ เอ็ม Elite แล้วก็ Tiger FAMAS นะครับ รางวัลต่อไปครับจะเป็น Chibi Hairband หนึ่ง อี เอ ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะฮะเป็นอย่างละหนึ่ง อี เอ นะครับ รางวัลละหนึ่ง อี เอ อ่า ส่วนรางวัลสุดท้ายครับก็คือ Desert Jumper Big Bag นะครับ อย่างละหนึ่ง อี เอ นะครับ รางวัลละหนึ่ง อี เอ นะครับผม เป็นสิบรางวัลด้วยกันนะครับ นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงกติกานะครับ ในการ ร่วมสนุกกับกิจกรรมแจกของนี้นะฮะ ก็ง่ายๆนะครับ ผมก็จะเอาคลิปนี้ลง YouTube นั่นเองนะครับ ก็ผมจะโพสต์ลิงก์ของคลิปนี้ไว้ที่ Fanpage gongza8888 Channel นั่นเองนะครับ ก็จะปักหมุดเอาไว้นะครับ ก็ ให้ทุกคนมากดไลค์นะครับ กดไลค์นะครับผม กดไลค์ Fanpage ผม กดไลค์โพสต์ที่ผมแชร์ลิงก์นี้ไว้ นะครับ แล้วก็ ให้คอมเมนต์ว่า เซต Airport Legend ที่มาใหม่ นะฮะสำหรับเกม Infestation Thailand เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็กดแชร์โพสต์ของผมนะครับผมนะก็แชร์ไว้เป็นสาธารณะนะครับ แล้วผมก็จะรวบรวมรายชื่อที่แชร์และตอบคำถามนะครับ อย่าลืมตอบคำถามนะครับ ไม่งั้นถือว่าไม่ได้ร่วมกิจกรรมนะครับ ก็ แชร์ลง Facebook นะครับผมส่วนวันที่ประกาศเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ ที่รายละเอียดของ Facebook แล้วกันนะครับ ในโพสต์ของ Facebook แล้วกันนะฮะ นะครับ ก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ แจกของง่ายๆครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะ ถ้าคุณโชคดีก็คุณจะได้แน่นอนนะสำหรับของพวกนี้ อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันเยอะๆนะครับสำหรับของนะ แจกจริงนะฮะ <laughs> ไม่ ไม่เล่นแน่นอนนะครับสำหรับของในเกมนี้นะครับ ก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะฮะ ก็ ไว้ผม stream ได้เมื่อไหร่ผมก็จะโพสต์ลงใน Facebook แล้วก็จะแชร์ไว้แล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะนะครับ อยากแจก อยากแจกมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ